กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผม สอแสบงแห่งคนรักเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญสิบบาทเหรียญนี้นะครับท่านเพิ่งได้มาวันนี้นะครับท่านสดๆร้อนๆเลยครับท่านวันนี้นะครับท่านได้มาประมาณสี่โมงเย็นนี้นะครับ ก่อนที่ผมจะเลิกงานนี้นะครับท่านแค่ชั่วโมงเดียวเท่านั้นเองครับ ได้มาอย่างไม่น่าเชื่อว่าเป็นไปได้ครับท่าน คือให้ลูกน้องไปซื้อ น้ำมากินครับเขาก็เลยตังมาทอนผมก็โชคดีมากครับเนี่ย ที่เจอเหรียญนี้ปีพศนี้ครับท่าน สำหรับปีพศนี้ผลิตน้อยมากนะครับเนี่ย ยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับดูสิครับเห็นรอยดำปีชัดเจนครับแต่ไม่เป็นไรครับแบบนี้ ดำแค่ด้านนอกครับไม่ได้กินเนื้อลงไปแน่นอนครับท่านแบบนี้ล้างออกสบายๆเลยครับท่านไม่ใช่เอาสกอตไบรท์ขัดออกนะครับมันมีวิธีการล้างเหรียญของมันอยู่แล้วนะครับท่าน ทีแรกผมก็ไม่รู้หรอกครับแต่คนที่บอกผมจริงๆจังๆคืออาจารย์ของผมครับวิธีการล้างเหรียญแบบไหนนั้นผมก็ลงคลิปไปเรียบร้อยแล้ว ขอให้พี่ๆเพื่อนน้องท่านไปดูคลิปเก่าๆแล้วกันเองนะครับท่าน จะให้ลงอีกรอบหนึ่งก็คงไม่ไหวครับท่านเหนื่อยครับ เรามาดูครับว่าเหรียญนี้เป็นปีพศอะไรจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่และที่สำคัญครับเหรียญที่ผ่านการใช้นั้น ตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับเพราะว่าในระดับยู เอ็น ซี แล้วนักสะสมมือสมัครเล่นไม่ค่อยมีกันหรอกครับท่านแม้แต่ผมนี่นะครับมือสมัครเล่นเช่นกันครับ ไม่มีจริงๆครับ สำหรับ ยู เอ็น ซี นะครับแต่ถ้าเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นแทบทุกพศครับขาดไม่กี่พศครับที่ไม่มีครับท่าน อันดับที่หนึ่งอันดับที่สองนะ อันดับที่หนึ่งผมไม่มีแน่นอนครับชาตินี้ไม่เคยเห็นเป็นด้วยด้วยซ้ำว่าเป็นเหรียญแบบไหนกันแน่ครับ ได้ยินแต่ชื่อว่าเป็นปีสามสามครับ อันดับที่สองผมมีครับ เคยมีครับไม่ใช่มีตอนนี้ เคยมีแต่เอาขายไปเรียบร้อยแล้วครับท่านเพราะตอนนั้นผมไม่เชื่อว่าเหรียญนี่ขายได้จริงครับ ยังไม่เข้าวงการจริงๆจังๆครับแต่ตอนนี้ เต็มรูปแบบเลยครับท่าน เก็บสะสมได้เป็นไม่รู้กี่พันเหรียญแล้วครับเนี่ย เยอะแยะไปหมดเลยครับแต่ผมไม่กล้าเอามาโชว์นะครับ อายครับท่าน เดี๋ยวจะหาว่า อวดไปอีกอย่างหนึ่งนะครับท่านไม่กล้าทำดีกว่าเนาะ เรามาดูลักษณะของเหรียญกับเป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับเนี่ยยีเปอร์นิเกิลอยู่ด้านนอกครับส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับสวยงามกันนะครับ เบื้องหน้าพระองค์ท่านก็ภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่เก้าครับท่านแล้วบรมรูปพระองค์ท่านดูสิครับคมชัดเจ๋วไหมคมชัดเจ๋วมากครับท่านดูสิครับก็มีรอยขีดข่วนปกติธรรมดาของเหรียญที่ผ่านการใช้เนี่ยแหละครับท่าน เพราะว่า มาดูขอบเฟืองครับขอบเฟืองเหรียญนี้ครับเป็นไงบ้างครับเนี่ยที่ได้มาเหรียญวันนี้นะครับเนี่ยโอ้โห สุดยอดนะครับเนี่ยสุดยอดครับท่านคมชัดเจ๋วมากครับท่านไม่มีการสึกหรอเลยนะครับเห็นชัดเจนครับท่าน รอยบุบรอยบี้นี่มีแน่นอนครับอยู่ขอบวงด้านนอกนี่มีแน่นอนครับท่านแต่ตรงกลางไม่มีแล้วครับเท่าที่ผมดูอยู่นี่ครับ หมุนไปรอบหนึ่งแล้วครับเรียบร้อยรอบที่สองกำลังหมุนอีกอยู่เนี่ย โอเคนะครับ มาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพศอะไรนะครับท่านชัดเจนแล้วนะครับประเทศไทยครับอักษรเบรลสามตัวชิดกันอยู่ตัวที่สี่ห่างออกมานิดนึงนะครับท่านสำหรับอักษรเบรลนี้ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับท่านพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้าครับท่าน สองห้าสามห้านี้ไม่ได้ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากนะครับท่าน ไม่ได้ติดนะครับ ส่วนตรงกลางคือพระปรางวัดอรุณราชวรารามต่ำลงมานี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาและล่างสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้านี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่ยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ สิบสามล้านแปดแสนห้าพัน เหรียญนะครับท่าน สิบสามล้านแปดแสนห้าพัน เหรียญนะครับท่านสำหรับปีสองห้าสามห้านี้นะครับท่าน ในระดับยู เอ็น ซีนั้นเขาให้อยู่ที่เหรียญละสามร้อยบาทพอดีพอดีครับท่าน เกิดอะไรขึ้นครับปีสองห้าสามห้าเนี่ยจำนวนการผลิตตั้งสิบสามล้านเศษๆนะครับ ทำไมราคาถึงสูงขนาดนั้นครับสามร้อยบาทนะครับดู เอ็น ซี นะครับ หนึ่งเหรียญแลกกับเงินสามร้อยบาทเนี่ยท่านจะเอาไหมล่ะ ส่วนเหรียญที่ผ่านมาใช้แล้วครับตกอยู่ที่เหรียญละ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเลยนะครับ